Fanmade วันพีชอาคาอินุปะทะกับลูฟี่สงครามเดือดๆแบบนี้พลาดกันได้ยังไงล่ะ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปนี้เลยเนี่ยก็จะเป็น fanmade นะครับซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดทั้งสิ้นเลยทำมาเพื่อความสนุกความมันเท่านั้นนะครับก็คือมีคนเนี่ย request ได้ทำเรื่องนี้เนี่ยบ่อยมากๆผมจัดให้แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็จะมีทั้งหมด2 part ด้วยกันนะครับรับชม part ที่ 1 เสร็จปั๊บรับชม part 2 ต่อได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ใต้ description นะครับลองเลื่อนไปดูดีๆนะครับหรือว่าย้อนไปดูในช่องผมก็ได้นะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยมันลงต่อกันเลยก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ย้ำว่าเป็น fanmade นะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยรับชมเพื่อความสนุกความมันเท่านั้นนะครับเป็นการปะทะกันนะครับระหว่างลูฟี่กับอาคาอินุโอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยโดยเหตุการณ์นะครับถูกเริ่มต้นขึ้นที่แมรีจัวโดยเป็นการเปิดฉากมาในทันทีโดยทางด้านของลูฟี่นั้นได้ทำลายปราสาทเพื่อทำการบุกเข้ามานะครับซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ลูฟี่นะครับได้จัดการร็อบรุจิที่เป็น CP0 เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยซึ่งภายในห้องนั้นนะครับก็มีทางด้านจอมพลเรือนะครับคาซาสุกินะครับหรือที่เรารู้กันดีอย่างอาคาอินุแล้วก็มี5ผู้เฒ่าโกโรเซนะครับที่อยู่ตรงนั้นด้วยซึ่ง5ผู้เฒ่านะครับเมื่อเห็นลูฟี่จึงทำการพูดออกมาในทันทีแกมันเจ้าหมวกฟางเองเหรอคงไม่มีอะไรเนี่ยจะสามารถยับยั้งแกได้แล้วสินะแต่ว่าพวกแกนั้นน่ะคงมาได้เพียงแค่เท่านี้แหละถึงแม้ว่าพันธมิตรโจรสลัดของพวกแกนั้นมันจะดูแข็งแกร่งก็ตามทีข้ายอมรับว่าข้าเนี่ยรู้สึกประทับใจในพันธมิตรโจรสลัดของพวกเจ้าแต่แกน่ะมันโง่ที่มีผู้นำที่โง่เขลาอย่างเจ้านั่นเนี่ยที่นำชีวิตเหล่าโจรสลัดน้อยใหญ่อย่างพวกแกเนี่ยต้องมาจบสิ้นลงที่แห่งนี้แกมันโง่จริงๆที่ต้องมาตายในสถานที่แห่งนี้สถานที่รัฐบาลโลกเป็นจุดศูนย์กลางทุกสิ่งทุกอย่างของโลกใบนี้ยังไงล่ะและนั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ที่มันไม่มีโจรสลัดอย่างพวกแกอีกแล้วยังไงแต่ดูเหมือนว่าลูฟี่นั้นเขาจะไม่ได้คิดแบบนั้นเขาจึงทำการตอบกลับในทันทีฉันว่าพวกนายเนี่ยคิดผิดแล้วล่ะวันนี้แหละจะเป็นวันเริ่มต้นยุคสมัยใหม่และฉันคนนี้จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยซึ่งนี่นะครับเป็นการประกาศเจตนารมณ์ของลูฟี่แบบชัดเจนนะครับพร้อมกับพันธมิตรนะครับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอและก็พันธมิตรนะครับกลุ่มโจรสลัดของเมาโก้นะครับที่เป็นอดีตลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวและทันใดนั้นเองนะครับลอนะครับจึงทำการพูดเสริมออกมาฉันว่าพวกแกเนี่ยจบสิ้นแล้วล่ะไอ้พวกรัฐบาลโลกตอนนี้พวกของข้านั้นรู้ถึงสมบัติล้ำค่าแล้วและพวกของข้ากำลังจะไปตามหาสมบัติล้ำค่านั้นมาให้พวกข้ายังไงล่ะซึ่งตอนนี้พวกแกก็คงไม่สามารถหยุดยั้งอะไรพวกข้าได้แล้วยังไงทันใดนั้นเองนะครับอาคาอินุดูเหมือนว่าเขาไม่พอใจนะครับได้ทำการตะคอกออกมาในทันทีหยุดได้แล้วไอ้พวกโจรสลัดหน้าโง่ข้าเนี่ยจบเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างนี้เองเริ่มต้นที่แกก่อนเลยละกันไอ้เจ้าหมวกฟางทันใดนั้นเองอาคาอินุใช้พลังผลแมกมาของเขาทำการโจมตีนะฮะเข้าใส่ทางด้านลูฟี่นะครับอย่างเต็มแรงลูฟี่นั้นนะครับเขาเริ่มต้นการต่อสู้โดยการที่เขานะครับเคลือบฮาคิของเขาไว้ที่หมัดเพื่อทำการตอบโต้การต่อสู้ครั้งนี้ซึ่งแน่นอนแหละว่าการต่อสู้ครั้งนี้ลูฟี่นะครับพัฒนาตัวเองนะครับมาได้ไกล มากๆแล้ว เขาสามารถใช้ฮาคิสังเกตของเขาในการหลบการโจมตีของอาคาอินุได้แบบสบายๆและทันใดนั้นเองเขาใช้ช่วงจังหวะนี้ใช้ความเร็วของเขาต่อยเข้าไปที่หน้าของอาคาอินุอย่างเต็มแรงทางด้านอาคาอินุนะครับดูเหมือนว่ามันจะรับรู้ซึ้งนะครับถึงพลังหมัดของลูฟี่จึงทำการพูดออกมาเฮ้ยข้าคงประเมินแกต่ำเกินไป แกน่ะมันเป็นถึงลูกชายของไอ้เจ้าดราก้อน แกตอนนี้เป็นภัยคุกคามของรัฐบาลโลก ถ้าอย่างนั้นข้าจะแสดงให้เห็น ถึงพลังที่แท้จริงความแข็งแกร่งของข้านั้นมันแกร่งเพียงใดไอ้เจ้าหมวกฟาง ทันใดนั้นเองอาคาอินุเขาทำการเคลือบฮาคีนะครับเป็นฮาคีเกราะขั้นสูงของเขาทำการโจมตีใส่ลูฟี่นะครับอย่างเต็มแรง ด้วยพลังที่เขามีลูฟี่นั้นนะครับที่เขาเนี่ยสำเร็จวิชานะครับฮาคิเกราะขั้นสูงด้วยเช่นกัน จึงทำการใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงของเขานะครับในการตั้งรับการโจมตีครั้งนี้ แต่ดูเหมือนว่ามันก็ยังไม่ดีพอในการตั้งรับการโจมตีของอาคาอินุได้ จนทำให้นะครับปราสาทบางส่วนนั้นนะพังทลายออกมานะครับด้วยพลังการโจมตีของอาคาอินุ จนทำให้ร่างกายของลูฟี่นั้นนะครับกระเด็นออกมานะครับมาที่เรือนะครับของทางด้านของพวกทหารเรือ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในตอนนี้นะครับพวกลูฟี่นั้นนะครับเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับทัพเรือทั้งหลายนะครับแล้วก็มีช้างสุนิชานะครับในการมาช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยเฮ้ยหมวกฟางทางด้านลูฟี่นะครับที่กระเด็นออกมานะครับเขาจึงตัดสินใจนะครับในการต่อสู้กับอาคาอินุแบบเต็มแรง คงต้องใช้สิ่งนั้นสิ่งเดียวแล้วสินะ ร่างนั้นเท่านั้นแหละมั้งที่จะจัดการเจ้านั่นได้ เอาละเกียร์สี่ทันใดนั่นเองนะฮะลูฟี่นะครับได้กลายร่างเป็นร่างเกียร์สี่แล้วพร้อมปะทะกับอาคาอินุแล้ว ทางด้านอาคาอินุเขาไม่รอช้านะครับเขารีบบินขึ้นมานะครับด้วยพลังแมกมาของเขาและทำการโจมตีเข้าไปนะครับที่เรือที่ลูฟี่นั้นนะฮะทำการยืนอยู่เพื่อให้แตกลงไปเพียงแค่การโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะอาคาอินุสามารถทำลายเรือลำนั้นแตกลงไปได้ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจึงทำให้นะครับทหารเรือบางส่วนนะครับต้องเสียชีวิตลงไปจากการโจมตีนะครับของผู้นำของเขาอย่างอาคาอินุ ทางด้านลูฟี่นะครับรู้สึกเจ็บใจเลยแหละครับเพราะเขาก็เห็นเลยแหละว่าอาคาอินุนั้นไม่ได้ห่วงลูกน้องเลย ยอมฆ่าลูกน้องตายนะครับเพื่อชัยชนะครั้งนี้ลูฟี่นะครับเขาจึงไม่รอช้าเขารีบพุ่งไปนะครับเพื่อหมายมั่นจะไปโจมตีใส่อาคาอินุ นี่เจ้าหมวกฟางนั่นมันร่างอะไรของแก หน้าตาของแกมันดูน่าเกลียดน่ากลัวอะไรขนาดนั้น แกเหมือนตัวตลกเลยนะเนี่ยกับไอ้ร่างแบบนี้ แต่ว่ามันก็คงจะเหมาะกับคนแบบแกแล้วละหุบปากไปซะอาคาอินุ ฉันไม่อยากจะเห็นหน้าแกอีกต่อไปแล้ว อย่างนั้นหรอหมวกฟางได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะส่งให้แกไปลงนรกเหมือนพี่ชายร่วมสาบานของแกไอ้เจ้าเอสยังไงล่ะ แกยังจำได้ไหมวันนั้นที่ข้าเนี่ยได้ทำอะไรกับมันลงไปอาคาอินุแกนะแก ฉันยังจำได้ดีเหตุการณ์เมื่อ 2 ปีที่แล้ว และฉันไม่มีวันที่จะยกโทษให้กับตัวเองในวันนั้น แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เปลี่ยนไปหมดแล้ว แกอาคาอินุ แกจะต้องชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แกทำไว้กับเอส แกเตรียมตัวไว้เลยล่ะเจ้าอาคาอินุ และแล้วนะครับเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดไปที่ปราสาทเพนเจียนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับทางด้านหน้าผู้เฒ่านั้นได้ทำการพูดคุยกับลอ นี่เจ้าทราฟังก้า แกน่ะคิดว่าแกเนี่ยเจ๋งมากหรือไง แกคิดว่าการที่แกมาที่นี่เพื่อปะทะกับแค่5ผู้เฒ่าแก่ๆเท่านั้นหรอ ถ้าพวกฉันเนี่ยมันกระจอกขนาดนั้น เจ้าคาซาซุกิเนี่ยมันคงจัดการฆ่าพวกฉันและยึดอำนาจเองหมดแล้วละพวกฉันเนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แกสงสัยไหมว่าไอ้สมบัติล้ำค่าเนี่ยที่ถูกฝังอยู่ที่แมรีจัวนั่นน่ะมันคืออะไรกันข้าจะเฉลยให้แกได้ฟังเนี่ยเป็นบุญก่อนแกตายละกัน เพราะพวกฉันเนี่ยมีอาวุธโบราณอยู่ อาวุธโบราณชิ้นนั้นมีนามว่ายูเรนัสยังไงล่ะ ทางด้านลอนะครับเมื่อได้รับฟังสิ่งนั้นไปนะครับเขาถึงกับตกใจเลยเลยครับกับสิ่งที่ห้าผู้เฒ่านะครับได้บอกกับเขามา และที่แห่งนี้แหละจะเป็นการยุติและจบลงของยุคสมัยโจรสลัดที่มันเลวร้ายอย่างพวกแกยังไงล่ะ พวกแกจงจมลงไปณสถานที่แห่งนี้ให้หมดเลย ไอ้เจ้าพวกโจรสลัดโดยเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดไปที่ทางด้านของซันจิกับจินเบนะครับที่ทั้งสองคนนี้นะครับกำลังหาสมบัติล้ำค่าอยู่ในปราสาทแห่งนี้ นี่จินเบนายว่าตรงไหนเป็นทางออกนะว่าแต่ว่าคุณนามิกับโรบินนั้นเป็นอะไรหรือเปล่านะชักเป็นห่วงแล้วล่ะสิทางด้านจินเบนะครับจึงทำการพูดต่อมาในทันทีก็น่าจะโอเคแหละมั้งคุณโซโลเขาเนี่ยก็ปกป้องเรืออยู่ยังไงก็แล้วแต่เขาเนี่ยก็แข็งแกร่งนะน่าจะปกป้องทุกคนได้ แต่เมื่อซันจิกับจินเบทั้งสองคนนะครับกำลังเดินอยู่เขาก็เจอกับสิ่งที่ตกใจเฮ้ยเจ้าหัวมอสแกมาอยู่ที่ได้ยังไงเลยเนี่ยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าโซโลนะฮะดันหลงทางนะฮะมาอยู่ที่นี่ฉันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยฉันก็แค่เดินขึ้นไปบนเรือซันนี่แต่ทำไมมาโผล่ที่นี่ได้ล่ะเอ้ยเจ้าหัวมอสมันไม่ make sense เลยนะที่แกบอกแกจะขึ้นเรือซันนี่แล้วแกมาโผล่ในปราสาทเพนเจียได้ไงทางด้านจินเบนะครับจึงทำการห้ามทัพนี่พวกคุณสองคนน่ะใจเย็นกันหน่อยอย่าลืมกันสิพวกเรายังมีพันธมิตรโจรสลัดแข็งแกร่งอยู่ข้างนอกนั่นอีกยังไงพวกคุณนามิเนี่ยก็คงไม่เป็นอะไรหรอกเรารีบออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่าแต่ดูเหมือนว่านะครับทางที่พวกของซันจินั้นกำลังจะออกนะครับมันไม่ใช่ทางออกแล้วสิมันเป็นทางเข้านะครับสวนนะครับที่จะเป็นทางเข้าไปหานะครับทางด้านของเผ่ามังกรฟ้าและทันใดนั้นเองนะครับคนระดับพลเรือเอกนะฮะก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อยับยั้งนะครับการเดินทางของคนกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในทันทีเป็นยังไงกันบ้างครับกับเหตุการณ์ในตอนแรกนะครับส่วนตอนที่2นั้นก็รับชมต่อได้เลยนะครับเพราะว่าผมลงคลิปรวดเดียวทีเดียวกันนะครับ2คลิปเลยก็ถ้าจะรับชมนะครับก็แค่แบบว่าคลิกเข้าไปในช่องผมนะครับและผมจะเขียนว่า part 2นะฮะก็ต่อ part 2ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไปรับชมนะครับ part 2กันต่อเลยแล้วก็ย้ำนะครับว่าอันนี้เป็น fan-made นะฮะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยรับชมนะฮะเพื่อความมันและความสนุกเท่านั้น